สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ ซึ่งใช่ยังไม่จบด้วย และยังไม่รู้ว่าจะทำได้เมื่อไหร่ ถ้าเกิดใครดูในไลฟ์ผมเมื่อวานเนี้ย ช่วงเช้าๆมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมบ่นเรื่องเข้าไอเนี่ยบัญชี minecraft ไม่ได้ ใช่ ซึ่งปัจจุบันผมยังเข้าไม่ได้เลย เดี๋ยวผมทำให้ดู ขออภัยถ้าเกิดพูดไม่ชัดนะ เพราะผมเป็นร้อนในเจ็บ คืออ่ะเดี๋ยวผมเท้าความเรื่องก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันที่8เหตุการณ์ที่ผมเริ่มโดนจริงคือวันที่7 พฤศจิกายน ปี 2568 เป็นวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 10 นาที ผมเข้าบัญชี minecraft และสิ่งที่ผมเจอคือ รอแป๊บนึงนะครับ ตามนี้ครับ เห็นไหมครับ ชื่อเป็น player เนี่ย แทนที่จะเป็นไอเนี่ย PV minecraft 892 แบบปกติทั่วไปที่คุณเจอกันนะ ก็คือเวลาผมเปิดไลฟ์ในหน้าเกมเนี่ย คุณก็จะเห็นผมชื่อเป็น PV minecraft 892 แต่กลายเป็น player ไอเราตอนเจอก็แบบ รีเกม 2-3 รอบ เอ๊ะทำไมกูกลับมาแล้วมันยังไม่หายวะ ก็เลยสมัครเลยแล้วกันนะ นี่ เห็นไหม นี่ เห็นปะนี่แหละครับสาเหตุ อยู่และหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลใน TikTok ผมก็เลยลองไปดูตามข่าวในตตนะ ซึ่งเจอและมีคนโดนเยอะด้วย กลายว่าผมรู้เลยว่าอ่ะผมไม่ใช่ผู้โชคร้ายคนเดียวที่โดน มันมีคนซวยเหมือนผมเยอะมาก อันนี้มีเยอะกว่านี้อีก แล้วผมไปเช็ค ขอพูดก่อน คือผมว่าไปเช็คในพันทิปในเว็บไซต์ต่างๆนะ ซึ่งมีคนโดน แต่ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย ถ่ายคลิปเนี่ย เสิร์ชไปแม่งไม่เจอ ทีแล้ว ผมรู้สึกว่า Microsoft มันกวนตีนผมแล้วล่ะคืออะไรรู้ปะมันส่งข้อความให้ผมยืนยันนี่เนี่ย บัญชีของ Microsoft เนี่ยในคอม ซึ่งมันส่งผ่านในแท็บเล็ตนะ ผมก็เลยจะไปยืนยัน พอกดเข้ายืนยันปุ๊บก็แบบนะ อยู่ไหนวะ แคปไปป่าวะ ขออนุญาต นี่ อันนี้คือผมกดเข้ามาเช็คข้างในนะ เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยกูนี่มันเป็นผู้ถูกเลือก ก็ ยังไม่ทราบว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่ หรือเราจะแก้ไงผมขออนุญาตสอบถามคนดูทุกท่านเลยใครรู้ก็มาคอมเมนต์หน่อยนะครับผมจะได้ไปลองใช้ดู โอเคครับขอบคุณครับที่รับชม ผมขอพูดในคลิปที่ผมไม่ได้พูดไว้ก็คือ ผมอะ เจอแน่ๆแหละมีคนดูถามแน่นอนว่าทำไมไม่สร้างรหัสใหม่ล่ะ เอาง่ายๆนะครับ รหัสนี้มันเป็นรหัสทำงานผม และ ผมจะซื้อ Minecraft Java ในรหัสนี้ด้วยไง ถ้าเกิดรหัสนี้มีปัญหาเท่ากับ3คำครับชิปหายแล้ว และถ้าเกิดมีใครแนะนำมาผมจะลองเอาไปใช้ดูนะครับลองไปใช้วิธีนี้แก้ดูนะครับก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับและ ช่วงนี้ผมอาจจะอัปเดตคลิปน้อยหน่อยเพราะเนื่องจากผมต้องจัดการไอ้บัญชีตรงนี้ให้จบก่อน ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับบาย